เล่นเกมกันดีกว่าครับเรามีผู้โชคดีนะครับ
ยังไงเล่นเกมได้มาเลยมา
จาก True Move H 3G Plus คนที่มาดูงานนี่แหละ ขึ้นมาบนเวที3คนมา
มาเล ย
มาเลยครับ มาเลย
ขอเสียงกรี๊ดให้หน่อยแล้ว
มาเลย
เป็นยังไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่เว้ย
อะไร
ใส่หมวกปิดหน้าแล้วชี้เลยครับ
อย่าคิด อย่าเอ้ย พี่ไม่ได้พาผู้เยาว์
เอาละ
แจ็ค
อย่าคิดว่าใส่หมวกปิดหน้าแล้วพี่จะไม่รู้
ไม่เอา พี่ไม่ได้มองด้านบนพี่มองว่าทำไมลายมันอยู่ใกล้ด้านล่างเหลือเกิน
ไอ้บ้าตัวการ์ตูน
โอเค
เล่นเกมดีกว่านะครับเกมก็คือให้พูดว่า
เล่นเกมดีกว่า
ใช้ True Move H 3G Plus โทรหาซานิและ Kacha ที่จังหวัดใด ไล่อย่างนี้ไปโทรหาซานิและใช้
โอเค
True Move H 3G Plus โทรหาซานิและ Kacha เป็นพัชชา Kacha ที่ฉะเชิงเทรา
เออ
ใช้ True โอ้โหยังผมยังงงเลย ใช้
คือเธอให้พูดจังหวัดใช่ป่ะไม่งั้นคุณก็เริ่มประโยคเดียวเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอา
อ้าว
เยอะไงเยอะมา
เขาเปลี่ยนเลย
เออเห็นไหม
เขาบอกว่าอันนี้ฉันจำไม่ได้
ใช่เธอผิด ไม่เธอตบเองไม่รู้เรื่องหรอก
รู้ตรงดอกสุดท้ายนี่แหละ
ต้องฉัน
มาเป็นชาวเอชเหมือนเหล่าซุปตาที่จังหวัด
เออ แล้วก็อะไรพูดมานะ
ซ้อมก่อนมาเป็นชาวเอชเหมือนเหล่าซุปตาที่จังหวัด
มาเป็นชาวเอสเหมือนกับซุปตาร์
พอได้พอได้
ได้นะ
มาเป็นชาวเอชเหมือนเหล่าซุปตาที่จังหวัด
มาเป็นชาวเอชเหมือนเหล่าซุปตาร์ที่จังหวัด
โอ้ความรู้ดีมากเลยโอ้ เป็นน้องเป็นน้อง
สองมาตรฐานเห็นไหม
มาเป็นชาวเอชเหมือนเหล่าซุปตาที่จังหวัด
ไอคนแรกก็ไม่ได้ผิดอะไรเลย
มาเป็นชาวเอสเหมือนเหล่าซุปตาร์ที่จังหวัด
ความรู้ดีมากโอ้ อ่ะลองดูลองดู
คนนี้เดี๋ยว แจกแจงนี่คนนี้ผิดตรงไหนวะ
ไม่ผิดไม่ผิดมาเอสมาเป็นชาวเอสเหมือนเหล่าซุปตาที่จังหวัด
มาเป็นชาวเอสเหมือนเหล่าซุปตาร์ที่จังหวัด
อ่ะดีมากครับผมดีมาก
เอาไม่กอดล่ะ
ฮะ
ไม่รูปหัวแล้วไม่กอด
คือเครื่องกำปั้นใช่ โอเคพร้อมนะครับพร้อมนะครับใครทำได้เยอะสุดนะครับ
จังหวัดนะ
นะฮะเดี๋ยวคณะกรรมการจับเวลานะกี่วินะ20 วิ20 วิพร้อมแล้ว1 2 3
มาเป็นซุปตาร์ที่จังหวัด
เฮ้ยไมค์แกไม่ดังปะวะแป๊บนึง
ฉะเชิงเทรา
เออบ้าดัง
ซ้ำ
มาเป็นซุปตาร์
จะต้องเป็นชาวเอสก่อน
ชาวเอสชาวเอสกับลูก
มาเป็นชาวเอสเหมือนเหล่าซุปตาที่จังหวัด
มาเป็นชาวเอสเหมือนเหล่าซุปตาร์ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
จังหวัดอื่นจังหวัดอื่นจังหวัดอื่น
จังหวัด อะไร
พอ
เดี๋ยว
ไม่ได้สองมาตรฐานจะรำคาญ
ไอ้แจ็ค ให้โอกาสน้องสิ
ผู้ชายเสียเวลา ฮะ
ให้โอกาส
เดี๋ยวมาคนสุดท้ายเดี๋ยวมาคนสุดท้าย
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฟังคนอื่นก่อน
พร้อมนะ1 2มาเป็นชาวเอชเหมือนเหล่าซุปตาที่จังหวัดพร้อมนะ1 2 3
มาเป็นชาวเอชเหมือนเหล่าซุปตาร์ที่จังหวัดฉะเชิงเทรามาเป็นชาวเอชเหมือนเหล่าซุปตาร์ที่จังหวัดจันทบุรี มาเป็นชาวเอชเหมือน เหล่าซุปตาร์ที่จังหวัด นนทบุรี มาเป็นชาวเอชเหมือนเหล่าซุปตาร์ที่จังหวัดชลบุรี มาเป็นชาวเอชเหมือนเหล่าซุปตาร์ที่จังหวัด
อะไรดีวะไม่มีแล้ว
ระยองมาเป็นชาวเอชเหมือน
หมดแล้วหมดแล้วห้าจังหวัดห้าจังหวัดนะ
หมดเวลา นะจังหวัดนะ
ห้าห้าได้สี่เหรอ
หนูพร้อมนะหนู
ได้สี่ได้สี่
สี่นะหนูนะพร้อมหนึ่งสองสาม
ได้สี่
มาเป็นชาวเอสเหล่าจังหวัดฉะเชิงเทรามาเป็นชาวเอสเหล่าซุปตาที่จังหวัดระยองเป็นชาวเอสเหล่าซุปตาที่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดลำปาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าขาดดิ
ไอ้ตรงประโยคหลังมันอะไรวะ
มาเขาพูดว่ามาเป็นชาวเอชเหมือนเหล่าซุปตาแต่ว่าเป็นเวอร์ชันเร็ว
มันเป็นชายพูดแบบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ฟังดีๆ
เห็นไหมสองมาตรฐาน
ใจเย็น
นี่ฟังดีๆดิพร้อมหนึ่งสองสาม
เออเออ
มาเป็นชาวเอสเหมือนเหล่าซุปตาที่จังหวัดฉะเชิงเทรามาเป็นชาวเอสเหล่าซุปตาที่จังหวัดระยองมาเป็นชาวเอสเหล่าซุปตาที่จังหวัดจันทบุรีมาเป็นชาวเอสเหล่าซุปตาที่จังหวัดชลบุรีมาเป็นชาวเอสเหล่าซุปตาที่จังหวัดลำปางเป็นชาวเอสเหล่าซุปตาที่จังหวัดสระแก้วเป็นชาวเอสเหล่าซุปตาที่จังหวัดจันทบุรี
เดี๋ยวมาไปไหนวะมาแรกไปไหน
เอ้ยอย่าไปขัดดิ
มาเป็นชาวเอส
หมดเวลาหมดเวลา
เจ็ดเจ็ดเจ็ดใช่ไหมเจ็ดใช่ไหมเจ็ด ชอบจังเลยชอบประโยคข้างหลังที่สุดเลย
ไอ้หนุ่มเอ้ย ไอ้หนุ่มเอ้ย แรปเลยนะลูกหนึ่งสองสามมา
มาเป็นชาวเอสที่จังหวัดฉะเชิงเทรามาเป็นชาวเอสซุปตาจังหวัดชลบุรีมาเป็นชาวเอสจังหวัด ระยองเป็นชาวเอส
เดี๋ยวเพื่อนไม่ครบไปเนี่ย มันเป็นไงต่างๆเชื่อ
แจ็คอย่าว่าน้องเมื่อกี้คนพูดเขาเป็น
อ่ะคุณลอง
ไหนลองดู หนึ่งสองสามไปสู้เขาดิหนึ่งสองสาม
แล้วผู้ที่ชนะไปนะครับ7 จังหวัดครั
เออ เอ
บ
ได้อะไรไป
นี่ไงได้คู่เลยซานิพระคชามอบมา
กระเป๋าได้คู่ เอาคาชามามอบรางวัล
ครับผมนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เอามอบไปเลยนะครับผู้ชนะนะครับ2ใบ โอเคนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนที่เหลือนะครับเดี๋ยวมีของที่ระลึกมอบให้ด้านล่างนะครับผมนะขอบคุณน้องทั้ง3คนด้วยนะครับนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ต่อมาครับคุณจะมีหน้าที่ครับแจก Air Card 1รางวัล
โอเค
และโทรศัพท์มือถือ Go Live นะครับอีก1รางวัลนะฮะพร้อมนะครับผม
ครับผม
โอเคพี่นี้ Air Card ก่อนด้านนี้
ให้คาชาจับเลยก็ได้ให้น้องจับเลยก็ได้เออให้น้องจับดีกว่าเออ
อ่ะ เอาละสองรางวัลเลยเหรอ อันแรกเป็น Air Card ก่อนนะครับ
ครับผม
และ Air Card ครับผู้โชคดีได้กับคุณ เด็กชายสุรเมฆสีดำครับผมอยู่ไหมครับ สุรเมฆสีดำ อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมอยู่ไหม
สุรเมฆนับหนึ่ง สุรเมฆนับสองสุรเมฆสีดำสละสิทธิ์ครับมาอันใหม่ครับ เอาล่ะ เด็กเอาไม่ใช่เด็กชาย วันเพ็ญจันทร์สิริครับวันเพ็ญจันทร์สิริอยู่ไหมครับ วันเพ็ญโอเค
โอ้ ยขอท่าพี่วันเพ็ญโบกมืออีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะเมื่อกี้
ผมมาจับต่อเลยครับมาจับต่อเลยมาจับต่อเลย
โบกเป็นนางสาวไทยเลย มาเลยค่ะเดินเดินเดินมาทางนี้เดี๋ยวมีคนไปรับ
พี่ชา จับอีกหนึ่งรางวัลนะครับเป็นโทรศัพท์มือถือ Go Live นะครับสีขาวนะครับ ผู้โชคดีได้แก่คุณธีรยุทธ์ศรีฉายาครับธีรยุทธ์ศรีฉายาอยู่ไหมครับ อยู่ครับ ผมมาเลยเอาบัตรประชาชนมานะครับแสดงนะครับผม โอเค
ครับ
คุณธีรยุทธ์นี่ได้โทรศัพท์มือถือ
ครับผม
คุณ สักคนหนึ่งนะฮะ ได้ Air Card ไป
จบไปแล้ว
เป็น Air Card ก่อนเชิญครับ Air Card ก่อนมาก่อนครับ โอเค
ยินดีด้วยค่ะ
เรียบร้อยครับต่อมาครับ Go Live สีขาวตัวนี้ 990 คือมันค่าโทรค่าเน็ต 990 ครับผม ใครอยากเป็นเจ้าของนะครับโทรศัพท์มือถือชัดฉลาดแบบนี้นะครับก็เป็นเจ้าของได้ที่บูธของ True Move H 3G Plus ยินดีด้วยครับตบมือด้วย สุดท้ายครับขาดไม่ได้เลยถ่ายรูปกับคนดูหน่อยให้คนทั้งประเทศได้ดูกันหน่อยนะครับมาพวกเราอยู่ข้างหลังนะครับ3 นิ้วมาเลย
อิสระยังคงมีสไตล์จะเล่นเน็ตจะโทรก็เติมไป
กล้องนี้โอ้กล้องบนเลยกล้องบน
H เท่านั้นเร็วแรงแซงใครเลือก I play I play I play เน้นแค่คุยแค่เมาโทรหากันใกล้หรือไกลก็ทอชัดทุกคำ
มาที่ปากครับมาที่ปาก
H เมาชัดจับใจเลือก I talk I talk I talk จะโหลด up search เปิดแอปเข้าใจ
โอ เคครับผมขอบพระคุณมากครับขอเสียงปรบมือกับซานิและคชาด้วย
เลือก I net I net I net สนุกทั้งคุยทั้ง
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับเพราะว่าตอนนี้
ใจมี H แล้ว
ซุปตาเข้าคิว